นักบัลเล่ต์ชื่อดังอย่างแคโรลีนานั้นเธอมีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงและชุดสวยๆระบายสีดอกกุหลาบให้เป็นสีทอง เราจะโรย shimmer เข้าไปเพื่อให้มันดูส่องประกายยิ่งขึ้น ทีนี้ก็พันด้วยริบบิ้นสีทองให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น เวทมนต์จะช่วยเราตัดกระดาษ ตัดให้เป็นซองจดหมาย จากนั้นก็ใส่บัตรเชิญลงไปเลย จากนั้นก็ติดตราประทับลงไป ดอกไม้และบัตรเชิญกำลังจะถูกส่งไปไหนกันนะ ในขณะที่แคโรลีนาเธอกำลังหลับฝันดี เธอก็ถูกปลุกด้วยเสียงกระดิ่งที่หน้าประตู เออ ไม่ได้นัดใครไว้นี่นะ ไปเปิดดูดีกว่าว่าใครมา จดหมายแล้วก็ดอกกุหลาบสีทองอย่างนั้นเหรอ ว้าว นี่คือจดหมายเชิญให้ฉันไปออกงานนี่นะ นี่คือดอกกุหลาบทองของจริงเลยนี่นะอ๋อ งานใหญ่แบบนี้จะไม่ไปได้ยังไง ไปเตรียมตัวดีกว่า เราจะต้องใช้ภาพนักบัลเล่ต์แบบนี้เพื่อประดับตกแต่งห้องของเรา เราจะมาตกแต่งกันดีกว่า โดยการทาสีเหลืองไว้ที่กระดาษ ติดรูปภาพลงไป จากนั้นก็อย่าลืมหมุดที่ทำมาจากไม้จิ้มฟัน บอร์ดแห่งความฝันนั้นใครๆก็อยากจะมี เซลดานั้นเธอเป็นสาวที่จนสุดๆ แต่ว่าเธอน่ะก็ยังมีฝันที่ยิ่งใหญ่อยู่ โดยการกลายเป็นนักบัลเล่ต์ชื่อดังที่สุดในโลก จะต้องสร้างสรรค์ด้วยการติดบัลเล่ต์ลงไปในบอร์ด เออฉันมีกระดาษลังแล้วก็แมกกาซีนตัดอยู่แถวนี้นี่นะอ๋อชุดนี้สวยจริงๆเลย รองเท้าก็สวยอ่ะ ฉันอยากจะเข้าโรงเรียนบัลเล่ต์ในสักวันหนึ่ง ใช่ การมีความฝันนั้นก็สำคัญเหมือนกันนะ เออเห็นแบบนี้แล้วจะทำให้เราน่ะมีกำลังใจเดินหน้าต่อไป มาทำที่แขวนเสื้อผ้าแบบนี้กันดีกว่า ย้อมสีแผ่นสไตโรโฟมด้วยสีอะคริลิกสีเหลือง ตัดไม้คนกาแฟออก แล้วเราก็จะทาสีไข่มุกลงไป จากนั้นก็ติดไม้แขวนแบบนี้ ทีนี้ก็ติดเป็นชั้นรวมเป็นสองชั้น แล้วเราก็จะติดกระดาษที่เราปริ้นออกมา ติดชั้นด้านบนสุด อ๋อ แล้วก็มีเสาประดับตกแต่งด้วยนะ ตกแต่งมันด้วยสายโซ่ แล้วก็เพิ่มด้วยดวงดาวสีทองเปล่งประกาย ชุดและอ c เซสซอรีพวกเนี้ยมาจากดีไซเนอร์ชื่อดังมันทั้งแพงแล้วก็หรูหรา นักบัลเล่ต์ชื่อดังของเรากำลังเลือกชุดที่เธอจะออกไปแสดง เออใช่ ฉันจะต้องเอาชุดนี้ไปด้วย ทุกคนจะต้องชื่นชมชุดนี้แน่ๆ ใส่เกลือทะเลลงไปในขวด จากนั้นก็ติดชื่อแล้วก็ปิดฝา เซลดาน่ะรู้สึกเหนื่อยเพราะว่าเธอน่ะฝึกซ้อมบัลเล่ต์ทุกวันเลย แต่ว่าฉันน่ะรู้วิธีทำให้ขาของฉันรู้สึกดีขึ้น แค่ต้องล้างถังนี้ แล้วก็ใส่น้ำอุ่นลงไป จากนั้นก็ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย เกลือทะเลเนี่ยจะช่วยเท้าของเรารู้สึก relax เออฉันรู้สึกดีขึ้นเลย โอ้เราจะทำอะไรกับของพวกนี้กันนะ งั้นมาเลือกชิ้นที่ใช่เพื่อทำน้ำหอมของเรากันเลยดีกว่า ต่อลูกปัดแบบนี้ ส่วนด้านบนเราจะปักด้วยหมุดแล้วก็ติดเพชรลงไป ทีนี้นำปอมปอมมา ใส่ glitter นำจี้รูปหัวใจมา จากนั้นก็คล้องเข้าด้วยกันด้วยโซ่ ทีนี้ก็ทาด้วยสีอะคริลิกสีทอง แล้วก็ใส่ผงไข่มุกลงไป แคโรไลน์เธอต้องเตรียมตัวก่อนที่งานเลี้ยงจะเริ่มขึ้น ว้าว ดูห้องของเธอสิหรูหราได้ใจ เราจะมาแต่งหน้าด้วยอายแชโดว์หรูหรา ปัดแป้งอีกหน่อย จากนั้นก็ฉีดน้ำหอมรุ่น Chanel Superstar ใครๆก็ชอบกลิ่นตัวของฉัน หยอดเจลใส่ผมลงในกระปุกลิปบาล์ม มาสก์บำรุงผมเนี้ยจะช่วยทำให้ผมที่เสียกลับมานุ่มสลวยอีกครั้ง เซลดาเธอซื้อมาร์กมาจากตลาดนัด ฉันหวังว่ามาร์กเนี้ยมันจะได้ผลนะ เออเออผมของเธอจะดีแน่เหรอ เออนั่นไงว่าแล้วเชียว เฮ้ยนึกว่าจะเสียผมฉันไปซะแล้วสิ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ นี่มันหมดอายุไปตั้งแต่สามปีที่แล้วเลยนี่นะ ก็ว่าละทำไมถึงได้ขายถูกแบบนี้ เราจะนำส่วนที่คิดว่าไม่มีประโยชน์กลายเป็นที่คาดผมสุดสวย ทากาวแล้วก็โรยด้วยกากเพชรรูปดาว ตามด้วยสีอะคริลิกสีทอง ทีเนี้ยดูแพงสุดๆไปเลย พันลวดให้เป็นวงขดแบบนี้ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเราก็จะติดดวงดาวไว้ที่ด้านบน ติดดาวลงไปที่ที่คาดผม แบบนี้อยู่บนเวทีจะต้องเห็นได้ชัดแน่ๆเลย เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้วล่ะ เอ๊ะ แล้วมงกุฎของฉันไปไหนกันนะ ชุดนี้จะขาดมงกุฎแบบนั้นไม่ได้เลยนะ เอ้าฉันดูสวยอย่างกับนางฟ้าเลยนะ เราจะทำกระเป๋ากีฬาจากผ้าสักหลาด แบบผ้าที่เป็นวงกลมแบบนี้ กระเป๋าเนี่ยเซลดาใช้มาเป็นปีๆแล้วล่ะ ขนาดว่ามันเป็นรูเธอก็ยังซ่อมแซมมันเลยอ่ะ เออ แล้วก็ที่จับมันก็ยุ่ยกลายเป็นเชือกแบบนี้แล้ว เธอชอบเดินผ่านโรงเรียนสอนบัลเล่ต์ชื่อดัง มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเซลล่ามากๆเลย ฉันอยากจะเข้าโรงเรียนแบบนี้จัง นักเรียนดูท่าจะมีความสุขมากๆเลยอ่ะ เอ้าอันนี้คือตารางการเรียนอย่างนั้นเหรอ วันนี้มาทำอะไรที่สวนสาธารณะเหรอ ฉันแค่มาเดินเล่นนะ แต่ว่าความฝันฉันจะต้องเป็นจริงในสักวัน แต่ก่อนอื่นเราจะต้องรวบผมให้เป็นหางม้าก่อน มาสที่ใช้เมื่อวานเนี่ยทำให้ผมฉันแข็งเต็มไปหมดเลยอะ ลนไฟที่ปลายหลอด จากนั้นอีกด้านหนึ่งเราจะหยอดกาวร้อนลงไป ติดโลโก้แล้วก็ฝาที่ทำจากไข่มุก นำผ้าพันแผลมาแล้วก็ถุงซิปล็อกจิ๋วเราจะต้องทำให้มันเล็กลงไปอีกเราจะม้วนผ้าพันแผลให้เป็นม้วนเล็กๆแล้วเราก็จะใส่เข้าไปในถุงซิปล็อกอันเล็กๆจากนั้นก็ติดโลโก้ลงไป นี่คืออุปกรณ์ปฐมพยาบาลจิ๋ว เซลดานั้นกำลังวอร์มร่างกายของเธออยู่ในสวนโอ้เธอทำท่าแบบยิมนาสติกแล้วก็บริหารร่างกายด้วยท่าบัลเล่ต์ เอมิลี่บราวน์ที่เป็นเจ้าของโรงเรียนสอนบัลเล่ต์ชื่อดังเธอมาเดินเล่นกับน้องหมาอยู่แถวนี้ ตั้งแต่ที่เธอเห็นสาวน้อยแปลกหน้าคนนี้กำลังเต้นบัลเล่ต์อยู่เธอก็ไม่สามารถละสายตาไปได้เลยเฮ้อแบบนี้เข้าท่าจริงๆอะโอ้ไม่นะเซลดาระวังแบบนี้เข่าของเธอจะหักหรือเปล่า เออไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะล้มมาบ่อยแล้วแค่ใช้เครื่องปฐมพยาบาลเนี้ยเดี๋ยวก็จะดีขึ้นเองอะ เอาละฉันพร้อมที่จะซ้อมต่อแล้วล่ะ ทำเสื้อส่วนบนด้วยผ้าตะข่ายแบบนี้ ติดเพชรปลอมลงไปเพื่อเป็นกระดุมทากาวออกมาแบบนี้แล้วก็โรยด้วย glitter ดวงดาวแล้วก็กากเพชร ตัดผ้าสีทองให้ออกมาเป็นวงกลมแบบนี้ตัดให้เป็นรูปแบบนี้เลย ใช้กระดาษแบบนี้ตัดให้เป็นรูปดอกไม้ผ้าสีทองเมื่อกี้จะกลายเป็นเกสรดอกไม้กระโปรงทูๆนั้นเสร็จแล้ว เราแค่จะต้องตกแต่งด้วยเข็มขัดที่ส่องประกายแบบนี้ แคโรลีนานั้นเธอใส่ใจกับเรื่องรองเท้ามากๆไม่มีใครมีรองเท้าที่เปล่งประกายเท่ากับของแคโรไลน์อีกแล้ว รองเท้าเนี้ยจะนำความสำเร็จมาสู่เธอ แล้วเราก็จะใส่สร้อยดวงดาวให้กับเธอนักบัลเล่ต์ชื่อดังของเราพร้อมที่จะแสดงแล้ว สวัสดีครับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านวันนี้เรามีการแสดงที่น่าเหลือเชื่อจริงๆขอเสียงปรบมือต้อนรับแคโรไลน์เจ้าหญิงนักบัลเล่ต์ผู้เลอโฉม <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณถ้าอย่างนั้นฉันขอเปิดการแสดงอันยิ่งใหญ่ด้วยเพลงนี้เลยค่ะท่วงท่าของเธอนั้นเหมือนห่านที่กำลังเต้นรำอยู่ในทะเลสาบมีทั้งความมั่นใจแล้วก็แสงออร่าอันเปล่งประกายไม่มีความกลัวในสายตาของเธอเลยแม้แต่น้อยทุกๆคนต่างชื่นชมในการแสดงของเธอโอ้น่าชื่นชมจริงๆค่ะปริ้นบัตรเชิญเข้าร่วมโรงเรียนของเรา จากนั้นก็โรยกากเพชรตรงขอบ และนี่คือรางวัลเพื่อต้อนรับนักเรียนใหม่ที่จะเข้ามาเรียนในโรงเรียนบัลเล่ต์ชื่อดังถ้าใครได้รับรางวัลชิ้นนี้ถือว่าโชคดีสุดๆไปเลยหลังจากที่เธอรักษาตัวอยู่เพียงครู่หนึ่งเซลดาก็ลุกขึ้นมาซ้อมบัลเล่ต์อีกครั้งแต่แล้วเธอก็ได้ยินเสียงกลิ่งดังขึ้น เออใครน่ะ สวัสดีครับมีของมาส่งฮะนี่มันคืออะไรเหรอคะไม่จริงนะนี่คือบัตรเชิญเข้าโรงเรียนบัลเล่ต์ที่ฉันฝันมาตลอดเลยโอ้แล้วก็รางวัลเพื่อต้อนรับนักเรียนใหม่ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาของฉันเลยเออฉันว่าเธอน่ะจะต้องหาเสื้อผ้าเพื่อที่จะไปเรียนโรงเรียนนี้แล้วล่ะ ถุงขยะนั้นเราสามารถมาทำชุดให้สวยสง่าได้นะรู้หรือเปล่าตัดออกแบบนี้จากนั้นเราก็จะเย็บเลยแม้ว่าเซลดาไม่มีเงินแต่เธอก็สามารถรังสรรค์ของสวยๆแบบนี้ขึ้นมาได้ ใส่ท็อปด้านบนชุดนักเรียนบัลเล่ต์ของเราก็เสร็จแล้ว เราจะใช้ฝาจุกไวน์เก่าๆแบบนี้ทำเป็นรองเท้า บัลเล่ต์นะไม่ใช่เกี่ยวกับความหรูหราเราสามารถเป็นนักบัลเล่ต์ที่สง่างามได้โดยใส่เพียงแค่ชุดขยะ และนี่ก็จะเป็นบทเรียนแรกของโรงเรียนของเรานะ เอ้ยฉันตื่นเต้นจังเลย คุณบราวน์คะฉันได้รับบัตรเชิญค่ะ เชิญเข้ามาเลยฉันชื่นชมคนที่มีพรสวรรค์อย่างเธอจริงๆนะ นั่นรองเท้าของเธอเหรอสวยดีนะแต่ว่าต้องผูกให้มันแน่นขึ้นกว่านี้หน่อยเธอช่วยโชว์ท่าของเธอหน่อยได้ไหมว่าเป็นยังไงท่าโปรดของฉันคือการหมุนแบบนี้เหมือนจิ้งหรีดยังไงล่ะคะเธอนี่มีพรสวรรค์จริงๆเลยนะ ฉันอยากจะให้เธอได้ทุนการศึกษานี้จริงๆเลยความฝันสามารถเป็นจริงถ้าเราพยายาม อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้หากคุณชอบบัลเล่
อะฮะ
แล้วกด subscribe เพื่อดูไอเดียดีๆจากลาลิลู